ค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับน้องต้นในเสริมทักษะวิชาภาษาไทยนะคะ
โอเคค่ะ วันนี้มาในชุดสีแดงนะคะ
โอเคค่ะ
<laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนพื้นฐานใหม่ เราจะปูพื้นฐานก่อนที่จะขึ้นปสองเราจะทบทวนตั้งแต่พื้นฐานจนไปถึงเรื่องที่ตะวันเรียนจบปสองเลยดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดีไหมคะเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้มันก็จะอยู่ในปหนึ่งอยู่แล้วด้วย เพียงแต่ว่าเราจะลงรายละเอียดไปเยอะขึ้นโอเคไหมคะลูก เราเคยปูพื้นฐานตอนปหนึ่งแล้วตอนปสองเราก็จะเพิ่มรายละเอียดไปให้เยอะขึ้น เดี๋ยวนี้จะทบทวนตั้งแต่เบสิกเลยเริ่มแต่พยัญชนะและอักษรสามหมู่เลยดีไหมคะ
ดีค่ะ
โอเคดีนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มตั้งแต่พยัญชนะไทยเลย พยัญชนะไทยมีทั้งหมด
สี่สิบสี่ตัวค่ะ
อ่า มีกี่ตัวครับน้องผา
สี่สิบสี่ตัว
อ่า มีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวใช่ไหมคะพยัญชนะไทยของเราเนี่ยทำหน้าที่ได้ทั้งอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ได้ทั้งพยัญชนะต้น
อืม
ตัวสะกดและก็ส่วนประกอบของสระค่ะ
ถูกต้องค่ะ พยัญชนะไทยของเรานะคะทำหน้าที่ได้ทั้งพยัญชนะต้น ตัวสะกด และก็ส่วนประกอบของสระใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนประกอบของสระนี่แม่ไม่เคยลงรายละเอียดให้ตะวันสักเท่าไหร่ถูกไหมคะเพียงแต่ว่าเมื่อก่อนตะวันเรียนปหนึ่งเนี่ยตะวันแค่แยกส่วนประกอบของคำถูกไหมคะลูกยกตัวอย่างเช่นแม่บอกว่าให้ตะวันแยกส่วนประกอบของคำว่าเรียน
ใช่ ใช่ค่ะ พยัญชนะต้นรอเรือเป็นคำที่ผสมด้วยสระเอียมีนอหนูเป็นตัวสะกด อ่านว่ารอเอียนอเรียนค่ะ
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าเรียนเรามีรอเรือทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นถูกไหมคะลูก มีนอหนูทำหน้าที่เป็นตัวสะกด และก็เป็นคำที่ประสมด้วยสระเอีย ทีเนี้ยสังเกตไหมคะว่าสระเอียมียอยักษ์อยู่ด้วยถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นพยัญชนะตัวเนี้ยทำหน้าที่เป็น
ส่วนประกอบของสระค่ะ
ถูกต้องเก่งมาก อ่า เดี๋ยวลองยกตัวอย่างอีกสักคำนะคะ
โอเคค่ะ
คำว่า อ่า คำว่าเสียง
เรียน
<laughs> อ่ะ ที่เราแยกส่วนประกอบคำว่าเสียงให้แม่
พยัญชนะต้นสอเสือเป็นคำที่ผสมด้วยสระเอีย มียอยูเป็นตัวสะกดอ่านว่าสอเอียงอเสียงค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นคำว่าเสียงมีพยัญชนะต้นก็คือสอเสือถูกไหมคะลูก
ถูกค่ะ
อ่า มีงองูเป็นตัวสะกดถูกไหมคะแล้วก็เป็นคำที่ผสมด้วยสระเอีย
ถูกค่ะ
ยอยักษ์ทำหน้าที่เป็นส่วนประกอบของสระถูกไหมคะ
ส่วนประกอบของสระค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนแม่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดในเรื่องของส่วนประกอบของสระ แต่ทีนี้เราต้องรู้จักแล้วนะคะ
โอ้ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่พยัญชนะต้นมันอยู่ในสระ นั่นแหละเขาเป็นส่วนประกอบของสระถูกไหมคะ เขาไม่ได้มีหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น แล้วก็ไม่ได้มีหน้าที่เป็นตัวสะกด แต่เขามีหน้าที่เป็นส่วนประกอบของสระใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพยัญชนะไทยทำหน้าที่ได้สามอย่างหลักๆ
ใช่ค่ะ
ก็คือพยัญชนะต้น ตัวสะกด และส่วนประกอบของสระถูกไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
พยัญชนะต้นเนี่ยทั้งสี่สิบสี่ตัวเนี่ยสามารถเป็นพยัญชนะต้นได้หมดเลย แต่ไม่ใช่ทุกตัวที่จะเป็นตัวสะกด เข้าใจไหมคะ อ่า ทุกตัวสามารถเป็นพยัญชนะต้นได้หมด แต่จะยกเว้นแค่ขอขวดกับคอคน เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กันแล้ว ไม่นิยมเอามาใช้ เข้าใจไหมคะ ปัจจุบันก็คือยกเลิกไปแล้ว เห็นไหม เวลาเราจะเขียนคำส่วนใหญ่ สังเกตไหมไม่มีคำที่ขึ้นต้นด้วยขอขวดกับคอคน ใช่ไหมคะลูก เพราะเขายกเลิกใช้ไปแล้ว แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในในเนื้อหาที่เราเรียนว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนะ แต่ขอขวดกับคอคนเนี่ยยกเลิกไปแล้ว โอเคไหมคะ
โอเค
อ่า ส่วนตัวสะกดก็อย่างที่เราเห็นได้ทั่วไป เหมือนที่เราเรียนในเรื่องมาตราตัวสะกดเลยใช่ไหมคะ มีทั้งตรงมาตราและไม่ตรงมาตรา
ใช่
เหล่านี้ตะวันเรียนมาแล้ว ส่วนประกอบของสระมันจะมีแค่สามตัวที่อยู่ที่เป็นพยัญชนะต้นอยู่อ่ะ มันก็จะมีวอแหวน ยอยักษ์ และออ่าง
แล้วก็ออ่างค่ะ
อ่า แม่จะยกตัวอย่างสระให้อย่างเช่นสระอัวกับสระอัว มีพยัญชนะอะไรอยู่
วอแหวนค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นมีวอแหวนอยู่
แสดงว่าวอแหวนเนี่ย
เป็นส่วนประกอบของสระ ถูกไหมคะยกตัวอย่างเช่นคำว่าบัวอย่างเงี้ย
ถูกค่ะ บัว
พยัญชนะต้นบอใบไม้เป็นคำที่ผสมด้วยสระอัวไม่มีตัวสะกดถูกไหมคะ
ส่วนผสมสระอัว ไม่มี
แต่วอแหวนตัวเนี้ยทำหน้าที่เป็นส่วนประกอบของสระอ่า
ส่วนประกอบของสระค่ะ
ทีนี้ยกตัวอย่างเช่นยอยักษ์บ้างอ่ะ ก็จะเป็นพวกสระเอียสระเอีย
สระเอียสระเอีย
ถูกไหมคะ เหมือนที่แม่ให้ตะวันยกแยกแยกส่วนประกอบของคำเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นยอยักษ์เนี่ยก็จะเป็นส่วนประกอบของสระ เมื่อกี้มีวอแหวน มียอยักษ์ ตัวสุดท้ายก็คือออ่าง เป็นส่วนประกอบของสระ พวกสระอ สระเอสระเอ สระเอีย สระเอีย เข้าใจไหมคะอย่างเช่นคำว่าเลอะเทอะอย่างเงี้ย
เยอะมาก
พยัญชนะต้นลอลิงเป็นคำที่ประสมด้วยสระเอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คำว่าเอะเนี่ยสระเอะมีออ่างอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นออ่างนี่แหละ
แสดงว่า ออ่างก็
ทำหน้าที่เป็น
เป็น
ส่วนประกอบของสระถูกไหมคะ
ส่วนประกอบของสระเหมือนกัน
อ่า เพราะฉะนั้นจะมีแค่วอแหวนยอยักษ์และออ่างที่ทำหน้าที่เป็นส่วนประกอบของสระถูกไหมคะลูก
ถูกค่ะ
โอเค เดี๋ยวแม่จะมีแบบฝึกหัดให้ตะวันทำ อ่ะตะวันดูนะ
ดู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 
แบบฝึกหัดนี้เขาจะมีคำมาให้ ลักษณะคล้ายๆเหมือนที่เราเคยแยกส่วนประกอบของคำเลย เราจะรู้จักพยัญชนะต้น เราจะรู้จักสระ และเราจะรู้จักตัวสะกด แต่ในนี้เขาจะแค่ถามว่า พยัญชนะที่เขากำหนดเนี่ยทำหน้าที่อะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะตอบมีแค่สามอย่างคืออะไรคะ
คือพยัญชนะต้นตัวสะกดแล้วก็ส่วนประกอบของสระค่ะ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะตอบตรงนี้มีแค่สาม มีแค่สามช้อยถูกไหมคะลูก
สามช้อย
คำว่าล้าง อ่ะ ยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งคำว่าล้าง เขาบอกว่าลอลิงทำหน้าที่เป็นอะไรล่ะ
พยัญชนะต้นค่ะ
อ่าเราแยกส่วนประกอบของคำมาคล่องแล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ยากเลย
ทำมาตั้งแต่อนุบาลสองสามง่าย
ใช่อันนี้อันนี้แม่คือแบบพื้นฐานแม่ก็เลยยังไม่ได้ให้ตะวันทำ แต่ช่วงนี้ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเอากลับมาทำ
เรียนเรียนเรียนเราจะรู้จะได้ลูกเรียนถึงปสองเนี่ย
โอเคไหมคะ อันนี้ก็ย้อนกลับมาทำตั้งแต่พื้นฐานใหม่
อนุบาลสองอนุบาลสามปหนึ่งเนี่ย
โอเคไหมคะ อ่าคำว่าเลือด อ่ะ รอเอือดอเลือด ออ่างทำหน้าที่เป็นอะไรคะ
ทำหน้าที่เป็นส่วนประกอบของสระค่ะ
ใช่ เมื่อกี้แม่บอกแล้วใช่ไหมคะ อ่า ออ่าง มีออ่าง วอแหวน ยอยักษ์ อ่า ต่อไปตะวันอ่านเอง
ต่อไปคำว่าแฝดเราเด็กทำหน้าที่เป็นตัวสะกดค่ะ
บอก อ่า ต่อไปเลยค่ะ
บ้วนบอใบไม้ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นกลัววอแหวนทำหน้าที่เป็นส่วนประกอบของสระ เสี้ยน ยอยักษ์ทำหน้าที่เป็นส่วนประกอบของสระ เกี่ยวข้าว ขอไข่ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น เฟื่องฟ้า งองูทำหน้าที่เป็นตัวสะกด ชะเง้อ ออ่างทำหน้าที่เป็นส่วนประกอบของสระ ปีชวด ดอเด็กทำหน้าที่เป็นตัวสะกดค่ะ
เก่งมากที่เหลือหนูก็เขียนลงไปเองโอเคไหมคะฝากเป็นการบ้านไว้นะคะเดี๋ยวไปทบทวนอีกเรื่องในเรื่องของอักษรสามหมู่โอเคไหมคะอันนี้หนูเขียนเองนะคะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ถูกต้องแล้วตามที่หนูพูดเลยค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
อ่า